สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ได้เข้าไปดู TikTok อึ้งทึ่งตะลึงกับข่าวนี้มากเลยนะคะ เต็มฟีดไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ มีแต่ข่าวระเบียบวาทะศิลป์ที่ Big Mountain เมื่อวันที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ดูตามข่าวนะคะว่าคนได้เดินทางไปพักผ่อนที่เขาใหญ่เยอะมากๆเลยค่ะ ก็ถึงบางอ้อนะคะว่าที่เขาใหญ่เขามีงานแสดงคอนเสิร์ตด้วยค่ะ และวงนี้เห็นคนเขาเอามาโพสต์กันเยอะเลยนะคะ ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วยนะคะเพื่อนๆตะลึงตึงๆกันไปเลยสิคะเพราะว่าเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ดูวงนี้เลยค่ะ จากที่เห็นใน Twitter และก็ TikTok นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะชื่นชมแล้วก็ประทับใจกับการแสดงของวงนี้มากๆเลยค่ะ บางท่านนี่ได้บอกเลยนะคะ ว่าได้จองบัตรคอนเสิร์ต Big Mountain เพื่อมาดูหมอลำครั้งแรก แล้วก็จบลงด้วยความประทับใจนะคะ บอกว่าอลังการงานสร้างจริงๆ บางท่านถึงกับบอกว่าอยากเป็นเจ้าภาพว่าจ้างเต็มวงคณะนี้นะคะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอิมอันนี้เราก็อยากทราบเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าจะจ้างนะคะ อยากทราบเฉยๆนั่นเองค่ะ แต่คิดว่าคงแพงมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ เพราะว่าคณะนี้เขาเป็นคณะที่ดังแล้วก็ใหญ่มากๆ เห็นคนที่ได้ไปชมงานนะคะ เขาบอกว่าการแสดงของคณะนี้ค่ะเพื่อนๆ ร่วมสมัยแล้วก็ทันสมัยสุดๆไปเลยนะคะ ทั้งแสงสีเสียงนะคะ จัดเต็มสุดๆ แอบเห็นมีคนโพสต์นะคะ บอกว่าแม้กระทั่งผู้บริหารยังอดใจที่จะมาร่วมสนุกด้วยไม่ได้เลยค่ะ ก็เห็นคนพูดถึงกันเยอะนะคะ รวมความประทับใจของเพื่อนๆที่เขานำมาโพสต์ก็เลยหยิบมาฝากเพื่อนๆกัน ขอขอบคุณเครดิตภาพนะคะ ทั้ง TikTok และก็ Twitter ค่ะ และขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ